อุ๊ย ดูสิ กล่องอะไรเนี่ย อย่างนี้ต้องรีบไปบอกคุณยายซะแล้ว พี่ขนมตาลมีของเล่นใหม่มาอีกแล้ว หู กล่องอลังการมากๆเลย คุณยายคะ คุณยาย คุณยายคะ ว่ายังไงจ้าทูมไรเดอร์ มีอะไรเสียงดังเอะอะโวยวายใหญ่เลย คุณยายคะ ดูสิคะ พี่ขนมตาลซื้อกล่องอะไรมาอีกแล้ว ไหนให้ยายดูหน่อยสิ อ๋อ กล่องใหญ่จริงด้วย ดูจากกล่องแล้วต้องเป็นตุ๊กตาแน่ๆเลยละจ้า เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวยายจะไปถามพี่ขนมตาลจ้า ว่าพี่ขนมตาลซื้ออะไรมา unbox ให้กับน้องๆดูดีกว่า ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ทูมไรเดอร์ก็อยากมีเพื่อนใหม่ด้วยล่ะ เดี๋ยวให้พี่ขนมตาลช่วยแกะกล่องให้น้องๆดู และทูมไรเดอร์ก็จะรอดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ๋อ ได้สิจ้าทูมไรเดอร์ เดี๋ยวคุณยายก็จะดูด้วยละจ้า ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทูมไรเดอร์จะไปรอดูอยู่ข้างๆนะคะ ได้สิจ้า พี่ขนมตาล พี่ขนมตาล วันนี้พี่ขนมตาลจะ unbox น้องมาใหม่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณยายเอาละค่ะ เดี๋ยวพี่ขนมตาลจะ unbox ให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้องๆได้ดูไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวคุณยายก็รอดูไปพร้อมๆกับพี่ขนมตาลเลยนะคะ ได้เลยค่ะพี่ขนมตาล สวัสดีค่ะน้องๆ อย่างที่คุณยาย barbie นะคะ และน้องทูมไรเดอร์ได้บอกกับน้องๆไปนะคะ วันนี้ค่ะ พี่ตาลนะคะ มีน้อง LOL นะคะ Surprise OMG มาฝากกันนะคะ ในเวอร์ชั่นที่น้องโตเป็นสาวแล้วนะคะ น้องนะคะ คนนี้ชื่อว่า lonestar นะคะ ซึ่งเซตแบบนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะคะ พี่ตาลนะคะเลือกซื้อเซตนี้มาเลยค่ะ ชื่อน้อง lonestar น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นน้อง LOL นะคะ เป็นเซตที่เขาบอกว่ามีแผ่นเสียงนี่ น้องๆรู้จักแผ่นเสียงไหมคะ นี่นะคะ มีแผ่นเสียงมาอยู่ในกล่องด้วย ถ้าน้องๆคนไหนไม่รู้จักแผ่นเสียงนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวพี่ตานะคะมาเปิดให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าน้องนะคะจะมีกล่องดนตรีแบบนี้เลยนะ หาซื้อน้องได้ที่ไหนนะคะ ก็ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย พี่ตาลซื้อมาจากเซ็นทรัลนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าน้องเขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ ราคาก่อนเลย นี่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ ซื้อที่เซ็นทรัลเห็นไหมพี่ตาลซื้อมาจากเซ็นทรัลเลย ทำไมพี่ตาลถึงซื้อมานะคะ ก็เพราะว่าพี่ตาลเห็นว่ากล่องเขาน่ารักมากๆเลยละค่ะ แล้วก็เห็นว่าน้อง LOL นะคะ สนุกสนานร่าเริงมากเลย ที่พี่ตาลนะเปิดดูในการ์ตูนหรือว่าใน YouTube นะคะ พี่ตาลก็เลยอยากจะมารู้จักน้องๆกันด้วยละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะ เปิดตรงไหน ตรงนี้เขาบอกว่าให้ดึงฉันออกมาเลยนะ ตรงนี้ โอเค พี่ตาลก็วาย จะดึงน้องออกมาเลย นี่นะคะ ค่อยๆดึงน้องเขาออกมาแล้ว แทมแทมแทม นี่มีชื่อว่าน้อง lonestar ว้าว เป็นกล่องสีชมพูค่ะทุกคน แล้วก็มีรูปแผ่นเสียงนะคะ เต็มไปหมดเลย แล้วที่กล่องก็จะเขียนว่า LOL Remix ค่ะทุกคนคะ ตื่นเต้นจังเลย กล่องใหญ่ๆด้วยล่ะค่ะ เรามาเปิดกันเลยนะคะทุกคน ว้าว อุ๊ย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  แผ่นนี้นะคะเป็น คู่มือนะคะในการเปิดแผ่นเสียงนั่นเองค่ะ เป็นคู่มือที่เราทุกคนอ่านเป็นประจำนะคะ พอเราได้มาแล้ว เราก็เก็บใส่กล่องเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีลักษณะเหมือน ปุ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเรากดหรือว่าเราทำอะไรไม่ได้นะ ตรงนี้ค่ะเป็นลำโพง อุ้ยหมุนได้ด้วยค่ะทุกคน เฮ้ย หมุนออกมาแล้วเหมือนมีของอยู่ข้างในค่ะ ว้าว ทั้งสองข้างเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยอะอ๋อ เขาเรียกว่า LOL Surprise เพราะว่าเขาจะมีกล่องนะคะ แอบแอบซ่อนอยู่ตามกล่องนี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันเลยค่ะโหเขาบอกว่าให้ดึงตรงนี้แต่ว่าพี่ตาลแอบเห็นว่ามีผมผมโผล่ออกมาแล้วนะคะ เปิดเลยละค่ะ ว้าว อูตา ทุกคนคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ทำไมน้องเขาน่ารักอย่างนี้คะเนี่ย มีเหมือนกับ แมกกาซีนนะคะ เป็นเหมือนกับสมุดนะคะ ชื่อว่า lonestar นะคะ น่าจะเป็นสมุดประจำตัวของน้องเขานะ ดึงออกมาได้ด้วย Music Zone อุ้ยเขาทำได้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้น่ารักมากๆเลยนะ หู น้องๆคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ รู้แล้วค่ะ ทำไมถึงเรียก LOL Surprise นะคะ เพราะเนี่ยค่ะ เขามีถุงนะ เหมือนถุงเสื้อสูทนะคะ อยู่สามถุงด้วยละค่ะ ก็มีให้เราเปิดว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ดีอะ แล้วดูชุดน้องสิคะ มีความละเอียดมากเลยนะ น้องใส่เสื้อลายสก๊อตสีม่วง เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย โบนะคะ ทำน่ารักมากเลย แล้วเสื้อทำรายละเอียดโดยการมีกระดุมสีเงิน แล้วปกเสื้อนะคะ เป็นเหมือนหนังนะ พี่ตารู้สึกได้ว่าเป็นเหมือนคล้ายๆหนังนะ ตากลมโตค่ะ ปากนะคะ สีชมพูทาตาก็สีชมพูเหมือนกันเลย และมือของน้องค่ะทุกคน อุ้ยตื่นเต้นมาก น้องทาเล็บด้วยค่ะ ทาเล็บสีเดียวกับปากเลยค่ะ ดูสิคะ แล้วข้อมือน้องนะคะ ก็ขยับได้ด้วยล่ะ โอ้โห ดีจังเลยค่ะ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะ หุ่นนะคะสวยแล้วก็มีใส่กางเกงในลูกไม้ด้วยค่ะ เข้าชุดกับเสื้อเลยนะคะ น้องยังมีหมวกด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ตาลอยากเห็นแล้วนะคะ ว่าถ้าเอาน้องออกมาจากกล่องนะคะ น้องจะสวยแล้วก็น่ารักขนาดไหนค่ะ พี่ตาลจะเอาน้องออกมาแล้วนะคะทุกคน น้องออกมาแล้วค่ะทุกคน ดูตาน้องสิคะ กลมโตนะคะ มีจมูกนะคะ จมูกโด่งด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวพี่ตาลให้ดูด้านข้างนะ ปากสีชมพูค่ะ และที่พี่ตาลบอกนะ ว่าเขาเก็บรายละเอียดข้อมือน้องได้ดีมากๆเลย หมุนได้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยดูสิ ฉันลำสวยไหมคะเพื่อนๆ โหยสวยมากๆเลยนะคะผมน้องนะคะก็มีความหนานะ แล้วก็เยอะด้วยค่ะ เฮ้ย คลิปต่อไปเรามาทำผมให้น้อง LOL กันเถอะ น้องคนนี้ชื่อน้อง lonestar นะคะ แขนนะคะ ทั้งแขนทั้งข้อมือนะ ขยับได้หมดเลยอะ เขาทำตุ๊กตาได้ละเอียดมากๆเลยนะคะ ปอยผมด้านหน้านะคะ ทองกวาวยังอายเลยนะคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ น้องมีสะดือด้วย สะดือบุ๋มด้วยจ้า และน้องนะคะก็ใส่หมวกคาวบอยด้วยนะคะ หมวกคาวบอยอันนี้นะถอดได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าพี่ตาลอยากใส่เอาไว้ก่อนนะคะ อยากสวยเท่เป็นสาวชาวไร่อยู่ค่ะ เอาละค่ะ มาถึงตอนที่เราจะมาแกะกล่องกันแล้วนะคะ ดูสิคะว่าจะมีอะไรมาอยู่ในถุงเซอร์ไพรส์บ้างค่ะ เดี๋ยวไปพักน้องไว้ก่อนนะคะ กล่องนี้นะคะ พี่ตาลจะเอาออกมาแล้วนะ น้องๆคะสิ่งต่างๆที่อยู่ในกล่องนะ พี่ตาลเจอมาเลยดังนี้เป็นหวีที่มีพิมพ์ว่า LOL OMG นะคะ หวีอันใหญ่ดีจังเลย เอาไว้หวีให้น้องได้ถนัดเลยนะคะ ดูสิคะ ว้าว ดีมากเลยค่ะ หนูชอบค่ะ ในนี้ก็ยังมีขาตั้งด้วยนะ ขาตั้งตั้งเลยดีกว่า น้องจะได้อยู่บนขาตั้งนะ แล้วเราก็มาดูชุดนะคะต่างๆนะ คิดว่าน่าจะเป็นชุดนะคะทุกคน พี่ตาลเดาเอาไว้ว่าน่าจะเป็นชุดเพราะว่าเขาอยู่ในถุงเสื้อสูทนะ เป็นถุงที่ทำมาดีเลยล่ะ ใช้กรรไกรค่อยๆตัดนะคะ อันนี้เป็นรูปกระเป๋าค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นกระเป๋านะ ทุกคนเห็นด้วยกับพี่ตาลไหม เฮ้ย ค่อยๆฉีกดีกว่า แทนแทนแทน เฮ้ย ทุกคนคะ มันคือกีตาร์ อุ้ย น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ น้องเราจะสะพายกีตาร์ร้องเพลงไปด้วยแล้ว เท่สุดๆเลย ดะแนวตะแนวตะแนวตะแนว สมกับเป็นคาวบอยจริงๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่ตาลสะพายให้ก่อนละกัน ต่อไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว้าว เป็นเสื้อหนังค่ะทุกคน มีดิ้นสีเงินด้วย และเขาทำละเอียดมากเลยนะคะ มีกระดุมด้วยจ้า เป็นกระดุมสีเงินนะคะ เสื้อก็เป็นหนังนะคะ สีขาวมุกนะ เท่มากๆเลย ดูสิชุดฉันช่างสวยงามอะไรขนาดนี้เนี่ย ต่อมานะคะทุกคน พี่ตาลก็จะ เอ้ย กางเกง แฟชั่นสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะ ขาม้ากำลังมาแรงมากๆเลย แล้วก็พับขาขึ้นไปสูงๆแบบนี้นะคะ เท่สุดๆเลยค่ะ เข็มขัดเป็นรูปหัวใจด้วย เฮ้ย เขาทำให้น้องรายละเอียดดีมากเลยค่ะทุกคน เฮ้ย พี่ตาลอะดีใจมากเลยนะที่พี่ตาลซื้อมา สุดท้ายนะคะ เฮ้ย ดูดีอีกแล้ว อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ สำหรับไปเที่ยวทะเลชิลๆนะ โบฮีเมียน โบฮีเมียนจ้า เราก็ใส่ชุดนี้ไปเล่นน้ำทะเลหรือว่าไปเดินชายหาด เราก็ใส่ชุดถ่ายรูปสวยๆได้เลยอะ อ่ะค่ะ เรามาใส่ชุดกันเถอะ น้องๆคะจำได้ไหมที่เราเปิดกล่องกล่องนี้มาแล้วมีของอยู่ข้างใน ทะเดม พี่ตาลจะแกะออกมานะคะ ว่ามันคืออะไร น้องๆคะ และอีกสองกล่องนะคะ ที่อยู่ในกล่องดนตรีนะ นี่พี่ตาลแกะออกมา ห่อไว้อย่างสวยงามเลย แกะสีฟ้าก่อนละกันจ้ะ ในนี้มีอะไรหนอ สั่งเซอร์ไพรส์จริงเลย เฮ้ย แว่นตาจ้า แว่นตาสุดน่ารักเอาไว้ให้น้อง LOL ใส่นะจ๊ะ มาพี่ตันจะใส่แว่นตาให้นะ เนี่ยดีนะที่น้องเขามีดั้ง ไม่งั้นน้องเขาจะใส่แว่นตาไม่ได้นะทุกคน และอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เดาว่าน่าจะเป็นรองเท้าแสนสวยแน่นอนเลย เพราะว่าน้องยังไม่มีรองเท้าเลยนะคะ ยังยืนเท้าเปล่าอยู่เลย แถม และแล้วก็เป็นรองเท้าบูทแสนสวย สีขาวเงิน สีเงินหรือสีขาวคะ น้องๆ ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ตาลหน่อยสิคะ พี่ตาลคิดว่าน่าจะเป็นสีเงินนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับชุดนะสวยมากๆเลยค่ะ เป็นรองเท้าบูทสุดเท่ค่ะทุกคน เอาละค่ะ เรามาแต่งตัวให้น้อง LOL กันเลยดีกว่า มาจ้ะน้อง lonestar ที่รัก เรามาแต่งตัวกันเถอะ ขออนุญาตถอดหมวกของน้อง lonestar ออกก่อนเลยนะคะ พี่ตาลจะใส่กางเกงสีม่วงนะคะ เพื่อที่จะเข้ากับชุดน้องคนนี้เลย แล้วเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งเราค่อยเอาไปใส่ตอนที่เราไปเที่ยวเล่นน้ำทะเลกันเนาะ ใส่ไม่ยากนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ น้องคนสวยใส่กางเกงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เสื้อกันเลย แต่เทคนิคของการใส่เสื้อน้องนะ เราต้องถอดข้อมือน้องออกก่อนนะ ใช่ เขาบอกว่า ก็ต้องถอดข้อมือน้องออกก่อน ไม่งั้นจะใส่เสื้อให้น้องไม่ได้ แล้วเราก็ค่อยๆใส่เสื้อให้น้องลงไปค่ะ เสร็จเราก็ใส่ข้อมือคืนให้น้องเลย น้องยังเท่ไม่สุดเพราะว่าน้องยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย มาพี่ขนมตาลจะใส่รองเท้าให้น้องเอง รองเท้าก็ใส่ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นหนังที่สวมง่ายแล้วก็นุ่มด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแผ่นเสียงกันนะคะ อันนี้คือแผ่นเสียงที่ตอนแรกที่เราได้คุยกันเอาไว้นะ เขาทำน่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นเพลงนะคะที่เราจะใส่แผ่นเสียงเข้าไป เขามีรูตรงนี้ด้วยล่ะทุกคน ก็จะเป็นรูที่เชื่อมกับตรงนี้นะ พี่ตาลก็จะใส่ลงไป ให้พอดีเลย แบบนี้ นี่เลย เขาก็จะหมุนได้ด้วย แล้วข้างล่างค่ะ เขามีให้เราดึงตรงนี้ออกมา ดึง แล้วแผ่นเสียงจะเล่นได้ยังไงกันนะ
Don't be a square, come on. Friends ain't never gone.
โยโย
You're my crew, my fam. Make me who I am. I'm with my
มีเพลงด้วยค่ะ แต่ว่าเปิดเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องๆนะ ซื้อแล้วก็ลองเปิดดูกันนะคะ
Don't be a square, come on. Friends ain't never gone. You're my crew, my fam. Make me who I am.
เย้
I'm with my crew, we ride. We remix this.
เดี๋ยวเอาแผ่นเสียงไว้ก่อนนะคะทุกคน น่ารักไหมคะน้องๆ เท่สุดๆไปเลยนะ ดูชุดนะคะ และก็ทรงผมของน้อง LOL นะ หมวกค่ะ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะ ผมและมีกีตาร์ด้วย เชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบนะ เหมือนกับพี่ตาเลย อย่าลืมกด Subscribe นะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง kanomtarn studio ด้วยนะคะ วันนี้เอาตุ๊กตามาฝากน้องๆกัน กีตาร์หล่นขอเอาวางไว้ก่อนได้ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาน้อง LOL ไปรู้จักกับคุณยาย barbie แล้วก็พี่ทูมไรเดอร์นะคะ มาแล้ว สวัสดีจ้า น้องชื่อ lonestar ใช่ไหม ทำไมพี่ยืนแอ่นอย่างนั้นคะ ไม่มั่นคงเลย สวัสดีจ้า น้อง lonestar พี่ชื่อพี่ทูมไรเดอร์นะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ lonestar ค่ะ หนูเป็นตุ๊กตา LOL ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ พี่ทูมไรเดอร์ จ้า เดี๋ยวพี่จะให้น้อง LOL นะ รู้จักกับคุณยาย barbie ด้วย คุณยายคะ คุณยาย น้องชื่อน้อง lonestar ค่ะ เรามารู้จักกับน้องกันเถอะ ยายมาแล้วจ้า หลบยายหน่อยสิจ้าทูมไรเดอร์ ขอโทษค่ะคุณยาย สวัสดีจ้า น้อง lonestar ใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณยาย ยินดีที่ได้รู้จักนะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าน kanomtarn studio จ้า ยินดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ พี่ชื่อ lonestar นะคะ จาก LOL ค่ะ คลิปนี้สนุกกันไหมคะน้องๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่ขนมตาล และพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องไปก่อนละค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ จู
Mind. So mama, don't stress your mind.